มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว บรรยากาศครับ มาเป็นคู่ขนานเลยบรรยากาศยามเย็นๆลมเย็นๆพี่น้อง ทางโน้นตกแล้วนะครับปากเกร็ดตกแล้วปากเกร็ด โยนแล้วครับโยนแล้ว ไหลมาอย่างแรง เก็บบรรยากาศมาฝากครับ มาดาดฟ้านะครับมาเดินดาดฟ้า มาชมความสวยงามของเมฆครับก้อนสีดำปึดเลย นี่เมฆสีดำครับพี่น้องเอ้ยท้องฟ้าสวยๆ ฟ้าสวยๆกับบรรยากาศนะครับ เก็บภาพบรรยากาศท้องฟ้านะครับร่วมตัวกันก่อนฝนจะตกแล้วครับพี่น้อง มืดตึบมาเลย บนเหลือครับพี่น้องตกแท้ ขาวจากภาคเลย ขาวจากภาค เย็นครับคืนนี้สงสัยนอนสบายๆนะครับ บรรยากาศครับฝนตกครับ เมฆสวยๆท้องฟ้างามๆครับพี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้ไปตลาดครับ ตกมากนะจะเป็นวันที่2นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เขามาใกล้แล้ว เมฆสวยๆบรรยากาศดีๆ ภาพบรรยากาศมาฝากครับเพื่อนๆ คิดฮอดทุกคนครับคิดฮอดทุกคน FC ทุกคนเพื่อนๆทุกคน คนป่วยก็คิดถึง หายไวๆ ช่วงนี้ฟ้าฝนบ่เป็นใจครับพี่น้อง เจอฝนก็รีบอาบน้ำนะครับอย่าตากฝนเดี๋ยวบ่สบาย รักษาสุขภาพกันนะครับเป็นห่วงเด้อครับเด้อ คิดฮอดคิดฮอดทุกคน มาแล้วครับลมกับลม ปะแปะปะแปะ แรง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  มาเลยมาเลย เย็นเย็น โอ้โหไหลอย่างไวเลยดูดิ เมฆไหลอย่างไวเลย
ไหลไวมาก
ใช่ละอองมาแล้วละอองมาแล้วไปแล้วเข้าบ้านแล้ว ไม่ตายหรอกหมูอ้วนนะ เอา ต้นมะม่วงชุ่มฉ่ำครับต้นมะม่วงชุ่มฉ่ำ ได้เอ๋ ฝนตกจ้าฝนตก นอนฟังเสียงฝน โอ้ยใหญ่เลยครับ
โอ้โหโอ้โห ทำไมมันมาฝั่งนี้เนี่ย แล้วคือเขาเรียกว่าพายุเลยเนี่ย
ใช่มืดตึ๊บเลยดู
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเห็นแค่ตึกด้านข้างอ่ะแล้วก็บ้านสัก55หลังอ่ะ แล้วก็ไม่เห็น เห็นแค่บนต้นไม้ โอ้โห ไม่เห็นอะไรเลย